คุณสถาปัตย์คะเมื่อไม่นานมานี้ค่ะดิฉันก็ได้มีโอกาสไปที่เมืองจาการ์ตาที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งกรุงจาการ์ตาเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียค่ะ และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีรถติดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวค่ะสำนักข่าว บี บี ซี ค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ยกอันดับให้กรุงจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซียนั้น เป็นเมืองที่มีรถติดมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกนะคะ รองจากกรุงเทพที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ปัญหานี้นะคะหลายๆฝ่ายค่ะก็ได้ลงความเห็นว่ามาจากระบบการขนส่งสาธารณะที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ และมีการประเมินออกมานะคะว่าปัญหารถติดที่กรุงจาการ์ตานั้นสามารถ คิดค่าความสูญเสียนะคะที่เกิดจากค่าเสียเวลา ค่าสูญเสียพลังงาน และก็ค่าเสียสุขภาพจากปัญหารถติดเนี่ยมากถึง สิบสอง ล้านล้านรูเปียเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับคุณอรวีและคุณผู้ชมครับและนอกจากนี้นะครับจาการ์ตาเองก็เพิ่งจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าคนใหม่ได้มานะครับคือนายโจโกวิโดโดที่ได้คะแนนเสียงร้อยละห้าสิบสามนะครับแซงหน้านายเฟอร์ซี่โบโวผู้ว่าคนเก่านะครับนักวิเคราะห์ก็ออกมาเล่าว่านายวิโดโดนั้นชนะเลือกตั้งเพราะว่าผู้ว่าคนเก่านั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาการจราจรและสาธารณูปโภคในกรุงจาการ์ตาได้นะครับวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าที่ผ่านมานั้นจาการ์ตามีวิธีการแก้ไขรถติดเมื่อก่อนอย่างไรนะครับและในฐานะผู้ว่าคนใหม่เขาจะมีวิธีการอย่างไรในการแก้ไขปัญหารถติดครับ
จากการที่ดิฉันได้ไปสำรวจที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียมานะคะ ก็พบว่าที่กรุงจาการ์ตานั้นมีเลนสำหรับรถจักรยานค่ะ แล้วก็มีเลนสำหรับรถเมล์ด่วนพิเศษที่จะจอดเพียงแค่บางป้ายเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเลนสำหรับรถจักรยานก็จริงค่ะ แต่ก็แทบจะไม่เห็นคนในกรุงจาการ์ตานั้นขี่จักรยานเลยค่ะ เพราะส่วนมากเขาจะขับรถยนต์หรือว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์กัน ปริมาณรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ในจาการ์ตานะคะ ตอนนี้มีมากกว่า สามสิบ ล้านคันแล้วค่ะและอีกวิธีหนึ่งที่นำมาแก้ปัญหารถติดของจาการ์ตานะคะ ก็คือการกำหนด three in one zone ค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าในช่วงเวลาเร่งด่วนในตอนเช้า หรือว่าตอนบ่ายนั้นนะคะ รถโดยสารส่วนบุคคลนะคะ ตามถนนที่กำหนดไว้เนี่ย จะต้องมีผู้โดยสารไปด้วยนะคะ อย่างน้อย สาม คนค่ะ และด้วยเหตุนี้เองนะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงโซนที่กำหนดไว้เนี่ยได้เกิดอาชีพหนึ่งที่เรียกว่า traffic jockey นะคะ ก็คือจะมีคนยืนอยู่ตามข้างทางนะคะ ก็มีทั้งชายทั้งหญิง แล้วก็บางคนเป็นผู้หญิงอุ้มลูกนะคะ แล้วก็มายกนิ้วแบบนี้ค่ะ เพื่อเสนอตัวนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางให้ เพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ให้เจ้าของรถนั้นเดินทางไปยังจุดหมายได้ตรงเวลาค่ะ ซึ่งการเป็น traffic jockey นี้นะคะ ก็จะได้รายได้ประมาณ สองถึงสาม ดอลลาร์ต่อวันนะคะ หรือราวๆ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนค่ะซึ่ง สอง วิธีที่กล่าวมานี้นะคะ ก็เป็นวิธีตัวอย่างที่กรุงจาการ์ตานั้นนำมาแก้ไขปัญหารถติดอย่างที่ผ่านมาค่ะ
และในฐานะผู้นำคนใหม่นะครับคุณผู้ชมนายโจโกวิโดโดนั้นก็จะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการในกรุงจาการ์ตานานถึงห้าปีเลยนะครับโดยมีวิสัยทัศน์ว่าจาการ์ตาใหม่หรือว่า New Jakarta ครับแนวทางการแก้ไขปัญหารถติดของนายวิโดโดนั้นก็อยู่ภายใต้คอนเซปต์หรือว่าแนวคิดที่ว่าเคลื่อนย้ายคนไม่ใช่เป็นการเคลื่อนย้ายรถนะครับหมายถึงการพัฒนาระบบการขนส่งสาธารณะแทนที่จะเป็นการสร้างถนนเพิ่มเติมนะครับโดยการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ว่านี้ก็หมายถึงการพัฒนาเลนสำหรับรถบัสทรานส์จาการ์ตานะครับรถไฟรางเดียวแล้วก็รถ เอ็ม อาร์ ที นะครับแต่มีรายงานข่าวออกมาครับเมื่อไม่นานมานี้ว่าแผนการจะเริ่มดำเนินการสร้างเฟสแรกภายในสิ้นปี อาจจะต้องเลื่อนออกไปนะครับ กระนั้นครับจะมีการพัฒนาเลนสำหรับรถบัสโดยการขยายเส้นทางเพิ่มขึ้น เพราะว่าในขณะนี้รถนะครับ รถบัสคันหนึ่งนะครับสามารถรับผู้โดยสารได้เพียงแค่ สี่สิบ คนเท่านั้น แล้วก็ยังมีรายงานด้วยนะครับว่ารถบัสมาไม่ตรงเวลาในช่วงเวลาเร่งด่วนครับ โดยนาย โจโกวิโดโดนะครับก็เสนอให้มีการนำรถยนต์ยางหรือว่าเรนบัสนะครับที่จุคนได้ครั้งละ สามร้อย ถึง สี่ร้อย คนมาใช้แทนครับ
นอกจากนี้นะคะนายโจโกวิโดโดค่ะได้ให้คำมั่นสัญญาว่าเขานะคะจะพัฒนาโครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรลต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีการเร่งจัดโครงการ เอ็ม อาร์ ที ค่ะ เขานะคะจะไม่สนับสนุนให้ชาวจาการ์ตาใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ โดยจะมีการกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ถนนค่ะ แล้วก็รวมถึงการขึ้นค่าที่จอดรถด้วยนะคะนายโจโกวิโดโดนะคะยังแสดงจุดยืนคัดค้านของผู้ว่าคนเก่านะคะในการสร้างทางยกระดับ หก แห่งในจาการ์ตาค่ะ เพราะเขาเห็นว่าทางยกระดับเหล่านี้นะคะไม่สามารถทำให้ปัญหารถติดของจาการ์ตานั้นคลี่คลายลงได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นการทำให้คนนะคะหันมาใช้รถยนต์เพิ่มขึ้นค่ะ เขายังแย้งต่อไปอีกนะคะว่างบประมาณในการใช้จ่ายเนี่ยราว สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะนำมาใช้สร้างทางยกระดับนี้นะคะ สามารถนำมาใช้พัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่มีการใช้กันได้ง่ายถูกและมีประสิทธิภาพค่ะ
นอกจากนี้นะครับเขายังมีการเสนอให้สร้างอพาร์ตเมนต์ราคาประหยัดนะครับรอบๆเขตเศรษฐกิจของเมือง รวมทั้งการสร้างเขตอพาร์ตเมนต์อยู่อาศัยเพื่อให้พนักงานบริษัทที่ทำงานในบริษัทที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจนั้นๆนะครับคุณผู้ชมเดินทางไปทำงานได้ใกล้ขึ้น โดยการสร้างเขตอพาร์ตเมนต์อยู่อาศัยนี้จะทำให้พนักงานจำนวนมากนะครับสามารถลดรอบการเดินทางลงได้หนังสือพิมพ์จาการ์ตาโกลบครับให้ความเห็นว่านายวิโดโดนั้นต้องสนับสนุนให้ชาวจาการ์ตานะครับหาวิธีช่วยให้รถติดน้อยลงให้ได้มากที่สุด และชาวจาการ์ตาเองก็จะต้องกระตุ้นให้นายจ้างขยายเส้นทางรถ shuttle bus นะครับมายังที่ทำงาน หรือพัฒนาระบบจับคู่ carpool นะครับคือให้พนักงานที่อยู่บ้านใกล้กันเดินทางมาด้วยกันนั่นเองครับ
สุดท้ายนี้นะคะ การทำงานจากบ้านค่ะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยลดปัญหารถติดของจาการ์ตาได้นะคะ ก็คือการให้พนักงานนั้นทำงานจากที่บ้านนะคะ เพราะว่าด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้นะคะ พนักงานสามารถทำงานจากที่บ้านได้เสมือนอยู่ในออฟฟิศแล้วค่ะ จากการศึกษาของ J. Barry Collingwood และ Roger Cave ในปี สองพันเก้า นะคะ พบว่าการทำงานจากที่บ้านนั้นลดการเดินทางไปได้ถึง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของแรงงานค่ะ
คุณอรวีครับเรียกได้ว่านายโจโกวิโดโดนะครับผู้ว่าการรัฐคนใหม่ก็เป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์และมีแผนการจัดการการจราจรติดขัดในจาการ์ตาดีทีเดียวนะครับแต่ปัญหาก็ติดอยู่ตรงที่ว่าเขาจะสามารถเอาแผนที่มีนั้นไปทำให้มีผลบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนครับ
ซึ่งแผนการจัดการกับปัญหารถติดนี้นะคะ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะ เขาต้องได้รับการสนับสนุนจากชาวเมืองจาการ์ตาค่ะ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากชาวเมืองจาการ์ตานะคะ แผนการถึงแม้ว่าจะดีแค่ไหนก็ไม่สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะ